สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้มาเลาะเบิ่งหน่อไม้ครับ หน่อไม้นำฮ่องครับผม บ่ได้ไปหาหน่อไม้ไฟไหม้ครับ มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งครับที่มาลุยป่าลุยดงครับผม มื้อวานนี้ไปหาหน่อไม้ไฟบ่ได้จ้อยพี่น้อง บ่ได้หน่อไม้นะครับผม มื้อนี้ก็เลยมาเลาะฮ่องนะครับ นำฮ่องนำตีนน้ำนะครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ เดี๋ยวจั่งใดรอติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบอย อย่าลืมกดไลค์ให้ในกำลังใจนี้ด้วยครับ เดี๋ยวไปติดตามนำกันครับผม สวัสดีครับ มาแล้วพี่น้อง หน่อแรกแหกหมานครับ หน่อแรกแหกหมานครับ เห็น นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ ตั้งเทอเลยอยู่พี่น้อง นี่หน่อไม้หน้าแล้งคักๆ แล้วพี่น้องนี่ เดือนนี้เดือนมีนาครับ เดือนมีนาคม วันที่ 24 หรือเปล่า จำไม่ได้ โอ้ย พอดีเลยพี่น้อง มาแล้วครับ หน่อแรกแหกหมานครับ นะครับ โชคมาแล้วครับผมพี่น้อง ติดตามด้วยกันอีกครับ ป๊าด พี่น้อง หน่อนี้ครับ อุ้ย นี่พี่น้อง น่ะ บักใหญ่เลยครับหน่อนี่ มาแล้ว มาแล้วครับ หน่อที่สองครับ พุ่นน่ะ ป๊าด ออกก่อนเนี่ย นะครับ หน่อนี่แบบสวยเลยครับผม ปึ๊บ นี่ นาน นาน อุ้ย หน่อบักใหญ่เลยพี่น้องผม โอ้ ไปแล้ว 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 ไปแล้วครับ โอ้ย พี่ครับผม นะครับ หน่อนี้หน่อใหญ่อยู่ครับ สุดยอดเลยครับ หน่อไม้หน้าแล้ง หน่อไม้เป็นสีหอมครับ คนกะยากปานใดกะหาครับผม <laughs> เดี๋ยวไปติดตามกันอีกครับผมพี่น้อง หมุนออกก่อนครับ มีแต่หนามพี่น้อง มีแต่หนาม โอ้ย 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 มันกอไผ่พี่น้อง กอไผ่ตามตีนฮ่องครับ ฮ่องน้ำ หาไปนำฮ่องที่เสียครับผม เรื่อยๆ ครับ ครับผมพี่น้อง หนึ่งแหนงครับ หนึ่งแหนง หนึ่งแหนง เทิงๆ ก็มีอีกหน่อหนึ่งครับ เพิ่นขึ้นเหี่ยวแล้วครับผมพี่น้อง กำลังสิขึ้นเหี่ยว ลากไส้เขาลงมา <laughs> นะครับผม ได้แล้วครับ ได้แล้ว แหนงหนึ่งครับ อันนี้แหนงหนึ่ง นิดหน่อยก็เอาครับ ส่ำหน่อไม้ไฟไหม้นี่พี่น้องเป็นไง <laughs> นี่ครับผมพี่น้อง เห็นแวบๆครับ เห็นแวบๆพี่น้อง เห็นแวบๆ อุ้ย หน่อก็มีพี่น้อง หน่อก็มี ปาด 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 หน่อก็มี บ่าวบอยเห็นหน่อเหี่ยวครับผมพี่น้อง อันนั้นหน่อเพิ่น โอ้ย เออ เพิ่นครับผมพี่น้อง อันนี้หนึ่งหน่อครับ พี่น้อง เบิ่งข้างเทิงครับ อันนี้ ข้างบนก็มีครับ สองแหนง สองหน่อใหญ่ครับ ขึ้นแต่ตอนใดบ่รู้นะครับ นี่นะครับ โอ้ยพี่น้อง พุ่นครับ พุ่น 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 นี่ อันนี้อันหนึ่งครับนี่ อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่น สอง สาม สาม สี่ โอ้ย พุ่น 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 พี่น้อง ส่องเบิ่งไกลๆพุ่นครับ เหลืองๆครับ สี่ สี่ บ่ได้บอกเลขนะครับผมพี่น้อง <laughs> โอ้ พี่น้อง พี่ พี่ครับ เอาตัวนี้ก่อนครับ ผมจะไปเอาตัวนั้นครับ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า นี่ งามๆครับ เปิด เหี่ยว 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 เหี่ยวหน่อไม้พี่น้องมึงเนี่ย ส่ำหน่อไม้ไฟไหม้นะครับ หน่อเพิ่น อันนี้คือเหี่ยวเลย เหี่ยวเต็บแต่งอยู่พี่น้อง นี่ได้ซ้ำนี่ครับ ได้สามอัน สี่อันกับตัวเอาไว้ไว้ก่อนครับ ก็นี่เข้าไปบ่ได้นะครับ บ่าวบอยสิ มันขึ้นสูงครับ มันตั้งกล้อง พี่น้องสิบ่เห็นนะครับ นี่มาแล้วหน่อหนึ่ง แต่จังไปเบิ่งครับ <laughs> พี่น้องคุณนะครับ หน่อใหญ่เลย ว่านึกว่ามันช่วงที่มันขึ้นเหี่ยวนะครับ หน่อไม้ สองหน่อมาแล้วครับ สองหน่อ อุ้ย เป็นไงพี่น้อง น่ะ สวย ได้แบบนี้หน้าแล้งนี่สุดยอดเลยครับ หน่อไม้ ช่วงมันอึด แต่แบบนี้ก็ถือว่าหมานเลยล่ะครับ โชคดีเลย อุ้ย ก็สิเอาได้ล่ะ พี่น้อง เอายากเติบอยู่เด้ครับผมพี่น้องนะ หน่อไม้สูงๆนี่ มา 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 ลงมา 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 เบิ่งพี่น้อง ขอบคุณนะครับ หน่อที่สามครับ เหลืองอุ้ยหุยอยู่ครับผม สามอันแล้ว อันที่สี่ไปไหน อันที่สี่ ก่อนนี้มีสี่ห้าหน่อครับ สี่ห้าอัง โอ้ย ปลายมันอันนั้นตัว พี่น้อง ปลายมันเน่า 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 ตกแล้วครับ ตกแล้ว ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหน่อนำกันครับ อันนี้หน่ออยู่ข้างในครับผม อันนี้บ่าวบอยขินนะเมื่อกี้ครับ แต่ข้างบนมันครับผม เดี๋ยวแหนงเพิ่น เฮ้ย อึ๊บ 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 นะครับ เบิ่งหน่อครับอันนี้พี่น้องผม พุ่นนะ ไกลครับ เอาไกลๆเลยครับ เอาไกลๆเลย สัว พุ่นนะ เฮ้ย ปลูกความพี่น้อง <laughs> ยักษ์สีเกล็ด บ่ได้ เดี๋ยวไปรอเบิ่งนำกันอีกครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวบอยสิไปค่อนเอาซุ้มที่หน่อที่เอาออกไปก่อนครับผม ครับผมพี่น้องนี่ ได้มาแล้วครับ สามอันพุ่นนะ บักใหญ่เลยครับผมพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับ ซ้ำนี่ก็ได้เป็นถ้วยแล้วครับผม นี่หม่องเดียวครับนี่ หม่องเดียวกอเดียวครับ กอเดียวเลย มันจะหน่อใหญ่ หน้าแล้งครับผมพี่น้อง หน่อไม้นะ งามครับ หน่อยางสวยเลย อันนี้แฮงงาม ยางงามเลย สามท่อนพี่น้อง <laughs> ไปหมก ไปหมก ไปขายพี่สีก่อนพี่น้อง <laughs> ไปขายพี่สีก่อน <laughs> สามหน่อ ได้สามท่อน หน่อละสามท่อนเลยครับผมพี่น้องพุ่นนะ สุดยอดเลยมื้อนี้ โอ้ย บักหลายหนึ่งพี่น้อง หน่อไม้ ก็บ่หลายปานใดดอกว่าพี่น้อง <laughs> บ่ได้อยากได้กินอยู่ครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันครับ พ้ออีกแล้วครับผมพี่น้องครับ นี่พี่น้อง อันนี้พ้อเต่าบัดนี้ครับผม พ้อเต่าหน่อไม้ครับ เต่าหน่อไม้ เต่ายักษ์ พี่น้องผม ตอก็งามอยู่ครับผมพี่น้อง นี่ เห็นปุ้ง อันแรก อันแรกครับผม อีกอันหนึ่งครับ พี่น้องข้างใน มดกัด มดยองหรอกพี่น้องเอ้ย มดตะคั่น น้ำกอหน่อไม้มีแต่มดคันเลยครับ โอ้ย มันบ่ถนัดพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ไม่ถนัด มันไม่ถนัดครับ หน่อที่สองแล้วครับผมพี่น้อง เบิ่งอีกหน่อหนึ่งครับ มีสามหน่อ เห็นสามหน่อครับผมพี่น้อง โอ้ย มีอีกบ่ มีอีกบ่พี่น้อง นี่เห็นอยู่นี่ครับ พุ่นน่ะ โอ้ย แบบสวยๆเลยครับผมพี่น้อง ขาวจั๊วะเลย พุ่นน่ะ น่ะพี่น้อง อุ้ย ขาวๆเลยครับหน่อนี่พี่น้องผม พี่น้องเอาภาพดีๆก่อนนะครับ ผมจะจับภาพก่อนครับ โอ้ย สับเลยครับ สับเลย โอ้ สุดยอดเลยครับหน่อนี่ เนี่ยขาวๆอ่อนๆนะครับ ฟันนะครับ ได้สามหน่อพี่น้อง สามอัน สามอัน เต่าหนึ่งอยู่ข้างในครับ มีอีกไหมเอ่ย ไม่มีแล้ว เราไปเบิ่งนำกันอีกครับ ติดตามนำกันอีกครับผมพี่น้องผม ออกก่อนครับ น้องเขาเจ้าก็มาหาคือกันเด้ครับ มีฮอยที่เขาเจ้าเพิ่นเอาไปก็มีครับ พี่น้องเพิ่นเอาไปก่อน โอ้ย <coughs> ตอนนี้มันก็เริ่มป่งออกมาเรื่อยๆ นะครับผมพี่น้อง ยิ่งมันเกิดรอฝนนี่แฮงอันนี้ครับ ช่วงฝนตกมาใส่จักหน่อยนี่แฮงสิคัก ก็สิพอได้อยากได้กินนะครับ แต่บ่กับว่าหลายนะครับ พอได้อยากได้กิน นี่ครับผมพี่น้อง กอหน่อไม้นำฮ่องครับ คันบ่เคลียร์ก็บ่พ้อเด้อครับผมพี่น้อง หน่อไม้ มันต้องเคลียร์ครับ ต้องเคลียร์ เคลียร์ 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 ส่องเบิ่ง ส่องเบิ่ง ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ เข้าง่ายคือหน่อไม้ฮวก ย่างอื้อๆ เข้าไปโลดก็ยังไคเลยครับผมพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ป่านี่มีแต่หนามครับ ต้องค่อยหมุนค่อยเข้าครับ โอ้ย เหนื่อย อันนี้ก็มีเต่าหนึ่งพี่น้อง เต่าเดียว ตอนน้อยๆ เพิ่งออก นี่ครับ เต่าน้อยๆ เพิ่งออก โอ้ย ผู้ใดเอาหน่อนี่เนาะ วันนี้พุ้นนะ เปิดนะ ว่าเขาเจ้าเอาพี่น้อง เจ้าเอาไปหน่อบักใหญ่หนึ่ง เห็นแต่ห้อย เดี๋ยวไปติดตามกันอีกครับพี่น้องผม พี่น้องเอารถมาจอดอีกหม่องหนึ่งแล้วครับ เอารถมาจอดตรงใหม่แล้ว กอนี่คือเขียวดีแท้พี่น้อง นี่ กอนี่เขียวเขียว เขียวดีๆ อย่างนี้จะมีไหมเอ่ย มีบ่เนาะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวให้บ่าวบอยส่องเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวข้าบ่าวบอยพ้อหน่อไม้ครับผม ป้าพี่น้องครับ เบิ่งหน่อไม้หน่อนี่ครับ อุ้ย ขึ้นเหี่ยวครับผมพี่น้อง นี่ ได้บักยาวอีกแล้วครับผมพี่น้อง มางองมาแง่ง งอลงงองแงแงกครับ พุ่นพี่น้อง เหลืองเออเฮออยู่ เดี๋ยวบ่าวบอยมาเอา พาพี่น้องเอาหน่อไม้เหี่ยวก่อนครับผมพี่น้อง สิได้บ่ครับ อยู่ไกลเลย อยู่ถึงครับผมพี่น้อง ขาดหรือยัง โอ้ ขาดแล้ว แต่ลงไปข้างใน เออ โอ้ย หนาม หยุดช่วง โอ้ย โอ้ย ไปเนาะ กินยากแท้เนาะ พะนางเอ้ย เออ โอ้ย เป็นหนามกับหนาม ได้แล้วครับพี่น้องครับ พี่น้อง เนี่ยยังสวยเลย เพิ่นขึ้นเหี่ยวครับ สุดยอดเลย อันนี้ก็ได้หลายอยู่เด้ครับผมพี่น้องเนาะนี่ เดี๋ยวไปติดตามกันอีกครับ เออ พี่น้องครับ พุ่นนะครับ นี่เต่าหนึ่งครับ นี่เต่าหนึ่งบักใหญ่หนึ่งครับผมพี่น้อง อุ้ย คาต่อตัวนี้ คาต่อ ต่อใต้ พี่น้อง นี่ กำลังงามๆเลยครับผมพี่น้อง สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง พวกนี้ หน่อสวยๆครับ เอาหน่อนี้ก่อนครับผมพี่น้อง เต่านี่เต่าหนึ่งครับ หนึ่งเต่าแล้ว อันนี้หนึ่งหน่อครับ หนึ่งหน่อ หนึ่งหน่อสวยๆ เอานี้ออกก่อนพี่น้อง หนึ่ง ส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 อง หนึ่ง เออ ถืกต่อ นี่ ได้แล้วครับ หน่องามๆเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นหน่อไม้แหนงหนึ่งครับ แหนงหนึ่ง หนึ่งแหนง แหนงหนึ่ง เอาทางไหนเนาะ ก็จะจกได้ครับพี่น้อง ก็จะจกได้ โอ้ เอาทางเทิงดีกว่า โอ้ย บ่ได้อีกคือเก่า โอ้ย ทางไหนเนาะ นี่ ครับ งามอยู่ครับผมพี่น้อง พี่น้อง เต่าหนึ่งครับ หนึ่งตัวครับ หนึ่งตัว นี่ งามงาม งามงามครับพี่น้อง อันหนึ่งแฮงใหญ่พี่น้อง อุ้ย หน่อนี่แฮงใหญ่ นี่แฮงใหญ่ หน่อนี่แฮงใหญ่ พุ้นครับผมพี่น้อง พุ้น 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 บักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้นครับ นี่พี่น้อง หน่อหนึ่งครับ หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ หน่อสวยๆ โอ้ย ครับ คาขอนี่แหละพี่น้องเอ้ย ครับ บ่ถนัด คางาม คางามใหม่ โอ้ย ครับผมพี่น้อง หน่อยังสวยเลย พี่น้อง แหนงลงมาอยู่นี่ บักหลายหนึ่งครับ แหนงหนึ่งพี่น้อง พุ้นนะ เห็ดสวยเลย นี่ ขอเพิ่นก็อ่อนๆหนึ่งเด้ครับผมพี่น้อง ข้อก็ใหญ่ ข้อก็สวย เดี๋ยวนี้มันหน่อ พี่น้อง พี่น้อง บักงามหนึ่ง นี่ โอ้ย แหนงนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ สุดยอดเลย แหนงนี่งามๆเลยครับ หน่อหน้าแล้งนี่ สวยๆเลย พี่น้อง แหนง แหนงหน่อไม้พี่น้อง หักออกก่อนครับ นี่ แหนงบักใหญ่ สิบ่ถนัดปานใดเด้อครับผม วิบวับวิบวับจักหน่อยเด้อครับ อันนี้ก็แม่นครับ อันนี้ก็แม่น เอาหมดครับผม มันอืด มันอึดอยาก อึดอยาก โอ้ย แหนงนี่เน่าครับพี่น้อง ไปเอาแหนงข้างในครับ แหนงใหญ่ๆ พี่น้อง แหนงใหญ่ๆเนี่ย โอ้ย กล้องกระซายที่พี่น้องปล่อยซะเนาะไป โอ้ย บ่ถึง บ่ถึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว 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 พุ้นนะ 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 พี่น้อง ได้ขอได้บ้องได้ครับ พุ้นนะ ขอเพิ่นอ่อนๆครับ สุดยอด นี่พี่น้อง ขอเพิ่นอ่อนๆครับ นี่สับเอาครับ อ่อนๆ นี่พี่น้องนี่ คือแกะครับ นี่ครับ มดกัด มดกัด ได้สามป่องเลยครับผมพี่น้อง สามอัน หน่อนี้ได้สามอันครับ สามอัน สามอัน นี่อีกอันหนึ่งครับ อันนี้จะแก่หรือเปล่าเนี่ย สงสัยหน่อนี้จะแก่ แก่ครับ นี่อ่อนครับ ก่อน นี่ นี่ ครับ โอ้ เหี่ย เหี่ย โอ้ย มดพี่น้อง มดยองบ่าวบอยเนาะ นี่ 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 โอ้ย ครับ เอาอันนั้นถาดหมดแล้วพี่น้อง นี่ อันนี้ได้สามอันครับ อึ๊บ อึ๊บ ใส่กระต่าก่อนพี่น้อง อันนึงครับ อาจจะแก่อยู่บ่ได้หรอกพี่น้อง แก่หรืออ่อน โอ้ย อ่อน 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 นี่ อันนี้ก็ได้สามอันนะครับ ตัวนี้ครับ ดูน้ำกันอีกครับ โอ้ พี่น้อง นี่ ขอหนึ่งครับ อันนี้อันหนึ่งพี่น้อง งามงาม นี่ สวยๆ สวยๆ ครับ ครับผมพี่น้องครับ นี่สรุปผลงานมื้อนี้ครับ เบิ่งบ่าวบอยได้เต็มตาเลยพี่น้อง พุ้น ได้เต็มกระตา มีแต่หน่องามๆ ครับ มื้อนี้สุดยอดอีหลีครับผมพี่น้องครับ มาบ่โดนครับมื้อนี้ มาถืกมื้อเพิ่นบ่เข้าครับ พี่น้องเพิ่นบ่เข้า มาก่อนเพิ่นครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็ได้อยากได้กินอยู่ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและให้กำลังใจบ่าวบอยด้วยครับ มื้อนี้หน่อไม้หน้าแล้งได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเด้ครับผมพี่น้อง พุ้นนะ หน่อไม้ฮ่องครับนี่ หน่อไม้ฮ่องตามตีนน้ำนะครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม